รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวสารพร้อมกันนะครับกับรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับที่จะรวบรวมข่าวสารทั่วทั้งประเทศไว้ที่นี่เพื่อนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับวันนี้ช่วงโฟกัสข่าวเด่นมีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของเศรษฐกิจการเมืองสังคมศิลปวัฒนธรรมประเพณีหรือแม้กระทั่งปัญหาความเดือดร้อนปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับก็จะมีการนำเสนอข่าวเพื่อส่งต่อข้อมูลข่าวสารไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปสู่การแก้ไขปัญหาให้ดีขึ้นครับสำหรับวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ
กองบัญชาการกองทัพไทยจัดประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งที่ 3 ประจำปีงบประมาณ 2565 ตามมาตรการป้องกันการระบาดโควิด -19 ของศูนย์บริหารสถานการณ์การระบาดโควิด -19 โดยมีพลเรือเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานพร้อมด้วยผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าร่วมประชุมการประชุมในครั้งนี้ที่ประชุมได้รับทราบข้อมูลที่สำคัญของกองบัญชาการกองทัพไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบัญชาการกองทัพไทยได้แจ้งที่ประชุมทราบว่าได้จัดเตรียมกำลังเพื่อรองรับภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายและการก่อเหตุร้ายภายในประเทศโดยผนึกกำลังร่วมกับกองทัพบกกองทัพอากาศกองทัพเรือและสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมความพร้อมตั้งแต่ในภาวะปกติโดยมีการป้องกันรับมือและผลกระทบจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ นางสมบัติสิงห์ขนองอายุ 65 ปี อยู่บ้านเลขที่ 79/1 หมู่ที่ 5 บ้านคลองตะเคียน ตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด เปิดเผยว่าเดินทางมาที่ชายหาดบ้านคลองตะเคียน ตำบลไม้รูด เพื่อเก็บขยะที่ตกค้างอยู่ตามชายหาด หลังจากถูกคลื่นทะเลซัดขยะมาเกยชายหาด ขณะกำลังเดินเก็บขยะอยู่ นางสมบัติต้องตกตะลึง พบกับกระสอบบรรจุสารยาเสพติด เคตามีน หรือยาเคจำนวนมาก เกยชายหาดอยู่ นับได้ถึง 24 ห่อ หลังจากนั้นจึงแจ้งนายมณฑลเขียวชะอุ่ม ผู้ใหญ่บ้านได้รับทราบก่อนจะรายงานไปยังหน่วยงานในพื้นที่พร้อมรายงานไปยังนายสมศักดิ์จุฑาวงศ์กุลนายอำเภอคลองใหญ่ให้รับทราบและนำกำลังเจ้าที่เข้าตรวจสอบและยังได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ทหารชุดปฏิบัติการที่ 23 ไม้รูดนายสุรศักดิ์อินทรประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูดและกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ไม้รูดปกครองอส.และทหารพรานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยเจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันเก็บห่อยาสารเสพติดเคตามีนหรือยาเคทั้งหมดไปทำการตรวจสอบที่สภ.ไม้รูดอีกครั้ง โดยเทน้ำออกจากกระสอบยังไม่หมดในถุงของสารยาเสพติดเคตามีนหรือยาเค และทำการชั่งน้ำหนักปรากฏว่าน้ำหนักรวมกัน 25 กิโลกรัม จากยาเคทั้งหมด 24 ห่อ ห่อละ 1 กิโลกรัม ถูกซีลด้วยถุงพลาสติกสีเขียวอย่างดี ก่อนลงบันทึกการตรวจยึดยาเคทั้งหมดไว้ เพื่อสืบสวนเส้นทางของยาเคที่ลอยมาติดชายหาดต่อไป
27.2 รวมน้ำ
ที่บริเวณหน้าวัดเวรุวัน ตำบลบางพูด อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ได้มอบหมายให้นางรุษลักษณ์ ธูปกระจ่าง ตั้งวงเลิศ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี พร้อมผู้บริหารทีมที่ปรึกษาอบจ.ปทุมธานี ลงไปที่ดูความคืบหน้าการดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองเปรมประชากร โดยมีเรือโป๊ะรถแบ็คโฮจำนวน 4 ลำได้เร่งขุดลอกคลองปรับปรุงคันดินชายฝั่งทั้งสองฝั่ง เตรียมปลูกต้นไม้สร้างภูมิทัศน์ใหม่ รวมถึงกำจัดวัชพืชผักตบชวาและขยะในลำคลองตลอดระยะทางกว่า 15 กิโลเมตร มีนายมานิต แก้วพวง นายกเทศมนตรีตำบลเชียงรากใหญ่ นายโสพล เรืองเนตร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพูด นายพีรศักดิ์ พงษ์พุทธิพัฒน์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปทุม นายเอกลักษณ์ สว่างเถื่อน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสวนพริกไทย นายวิเชียร กุมเวียน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงรากน้อย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ 5 พื้นที่ ได้มีการเตรียมความพร้อมดูแลรักษาให้อยู่ในสภาพที่สวยงามต่อไป นางรุษลักษณ์ ธูปกระจ่าง ตั้งวงเลิศ เลขานุการนายกอบจ.ปทุมธานีกล่าวว่า วันนี้ได้รับมอบหมายจากพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกอบจ.ปทุมธานี ให้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานโครงการขุดลอกคลองเปรมประชากร เพื่อบำรุงรักษาและประสานงานร่วมมือกับนายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ทั้ง 5 แห่งในเขตติดต่อกัน ให้ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดและร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสะอาดสวยงามต่อไป
เชิญนายกมาร่วมแล้วก็
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่โรงเรียนกุลดิษฐ์วิทยานุสรณ์วิเชียรบุรี คณะผู้บริหารโรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมมอบประกาศนียบัตรแก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2564 ซึ่งถือเป็นรุ่นที่ 2 เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจ และเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในความสำเร็จทางการศึกษา โดยมีดร.บัณฑิต คุทางคะ ผู้รับใบอนุญาต ผู้จัดการโรงเรียนกุลดิษฐ์วิทยานุสรณ์วิเชียรบุรี เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและนางวันวิมล คุทางคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนกุลดิษฐ์วิทยานุสรณ์วิเชียรบุรีกล่าวให้โอวาทและเป็นประธานในการมอบประกาศนียบัตรให้แก่นักเรียนที่จบการศึกษาประจำปีการศึกษา 2564 รวมจำนวน 21 คน ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความยินดีและแสนอบอุ่นทั้งนี้กิจกรรมในช่วงเช้าทางโรงเรียนได้มีการนำนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาทั้ง 21 คนทำกิจกรรมร่วมกับนักเรียนรุ่นน้องทุกระดับชั้นเพื่อแสดงความยินดีและร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันอย่างชื่นมื่นนับเป็นการส่งต่อความรักความผูกพันระหว่างรุ่นสู่รุ่นจนกลายเป็นภาพแห่งความประทับใจได้เป็นอย่างดี พันตำรวจเอกประทีปปัญโยวัฒน์ผู้กำกับสภ.นิคมคำสร้อยพร้อมคณะร่วมกันตรวจยึดยาบ้าจำนวน 420,000 เม็ดโดยตรวจยึดได้ที่ข้างถนนชยางกูล 212 เขตบ้านดอนม่วงตำบลกุดแห่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรก่อนตรวจยึดยาบ้าจำนวนดังกล่าวเจ้าที่ได้ตั้งด่านตรวจบนถนนชยางกูล 212 สายมุกดาหารอำนาจเจริญบริเวณหน้าตู้ยามโชคชัยอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารเห็นรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุ4ประตูสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเดินทางมาจากทางอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรมุ่งหน้ามาทางอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารได้กลับรถอย่างกระทันหันก่อนถึงจุดตรวจประมาณ100 เมตรวิ่งกลับไปทางอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรท่าทางมีพิรุธน่าสงสัยว่าจะมีสิ่งของผิดกฎหมายจึงได้ใช้รถยนต์ของทางราชการไล่ติดตามพร้อมวิทยุประสานตำรวจทางหลวงอำนาจเจริญเปิดไฟไซเรนส่งสัญญาณให้หยุดรถผู้ขับรถยนต์กระบะคันดังกล่าวไม่ยอมหยุดรถให้ตรวจสอบกลับเร่งเครื่องยนต์หลบหนีไปอย่างรวดเร็วจนกระทั่งถึงที่เกิดเหตุคือที่บริเวณข้างถนนชยางกูล 212 บ้านดอนม่วงตำบลกุดแห่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรเจ้าที่เห็นรถคันดังกล่าวนั้นทิ้งวัตถุต้องสงสัยออกจากตัวรถลงบนพื้นถนนกระจัดกระจายไปทั่วจึงได้วิทยุแจ้งให้เจ้าที่ตำรวจอีกส่วนหนึ่งขับรถไล่ติดตามแต่ไม่ทันตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยดังกล่าวพบเป็นยาบ้าบรรจุหีบห่อมีตราประทับ Y1 สีเขียวประทับที่หีบห่อทั้งหมด 71 ก้อน จำนวน 426,000 เม็ด มูลค่าประมาณ 20 ล้านบาท จึงได้ทำการตรวจยึดยาบ้าของกลางดังกล่าวข้างต้น นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.นิคมคำสร้อย ดำเนินตามกฎหมายต่อไป ที่ชั้น 2 หน้าเดอะฮอลล์ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค นายไพรัตน์เพชรยวน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมนัดพบแรงงานปี 2565 ภายใต้ชื่องาน Job Fair at อยุธยา 2022 โดยมีนายธนภูมิชัยฤกษ์จัดหางานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาดร.สมพล รัชตะพิมลชัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการตลาดศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค หัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่นายจ้างสถานประกอบการ และผู้สมัครงานเข้าร่วมพิธี กิจกรรมนัดพบแรงงาน Job Fair at อยุธยา 2022 จัดขึ้นโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มโอกาสการมีงานทำให้แก่ประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย ลดปัญหาการว่างงาน อำนวยความสะดวกให้กับผู้สมัครงานและนายจ้าง สถานประกอบการในการพิจารณาคัดเลือกผู้สมัครงานโดยตรง และเป็นการส่งเสริมการจ้างงานและลดปัญหาการขาดแคลนแรงงาน รวมทั้งรองรับผู้สำเร็จการศึกษาใหม่ที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงาน และเพื่อให้ผู้สมัครงานทราบถึงความต้องการของตลาดแรงงาน มีทักษะเทคนิคเกี่ยวกับการสมัครงานเพิ่มขึ้น ประชาสัมพันธ์ภารกิจของกรมการจัดหางานให้เป็นที่รับรู้แก่บุคคลทั่วไป รวมทั้งการจัดนิทรรศการจากหน่วยงานต่างๆ ในสังกัดกระทรวงแรงงาน ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้มีนายจ้างสถานประกอบการเข้าร่วมงานจำนวน 23 บริษัท และมีตำแหน่งงานที่เปิดรับจำนวน 1,300 อัตรา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกรายงานสภาพอากาศในวันนี้ว่าบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีลมตะวันออกพัดปกคลุมประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศมาเลเซียทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะนี้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองเรือประมงพื้นบ้านในชุมชนบ้านบ่ออิฐตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองจังหวัดสงขลากว่า 20 ลำต่างพากันหยุดออกเรือทำการประมงหลังจากมีการแจ้งเตือนจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกทำให้ชาวประมงพื้นบ้านไม่กล้านำเรือออกทำการประมงถึงแม้ว่าบริเวณชายฝั่งสภาพคลื่นลมจะไม่รุนแรงมากนักแต่ก็มีฝนตกอย่างต่อเนื่องในขณะเดียวกันชาวประมงพื้นบ้านที่หยุดออกเรือก็ใช้เวลาว่างทำการจัดอวนปูที่เก็บเข้าฝั่งแล้วสาวอวนจัดพับเก็บขึ้นเรือเพื่อเตรียมพร้อมออกเรือในวันพรุ่งนี้หากสภาพอากาศดีขึ้นเนื่องจากในช่วงนี้สภาพอากาศชายฝั่งทะเลแปรปรวนมีฝนตกแดดออกสลับกันไปบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าหรือฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาคมีเมฆเป็นบางส่วนและมีฝนฟ้าคะนองทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร นางสาวชลดาบุญเกษมกรรมการนโยบายเขตพื้นที่ภาคกลางสภาองค์กรของผู้บริโภคนางปฐมพรกันหานายกสมาคมผู้บริโภคจังหวัดสระบุรีนางณัฐภาเจตินัยประธานศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคจังหวัดสระบุรีร่วมแถลงข่าวในการคุ้มครองสิทธิผู้ประสบภัยจากรถยนต์กรณีรถบัสโดยสารชนต่อหม้อสะพานเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 8 รายบาดเจ็บกว่า 30 รายนั้นโดยเฉพาะผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บส่วนทายาทต้องได้สิทธิคุ้มครองสิทธิในการคุ้มครองผู้บริโภคตามพรบด้วยประวัติความสำคัญวันสิทธิผู้บริโภคสากลมีความเป็นมาอย่างไรวันสิทธิผู้บริโภคสากลเริ่มได้รับการรณรงค์อย่างเข้มข้นจริงจังในวันที่ 15 มีนาคม 1983 มีการจัดกิจกรรมต่างๆให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมได้มีการเผยแพร่ความรู้ด้านสิทธิคุ้มครองผู้บริโภคผ่านสื่อต่างๆให้ทุกคนได้ตระหนักถึงสิทธิขั้นพื้นฐานต่างๆของตนเอง
ไปแล้วก็คือ เช่นเรื่องพฤติกรรมของพนักงานขับรถ
ที่ศาลาสวนพฤกษศาสตร์บ้านเพ ตำบลแกลง อำเภอเมืองจังหวัดระยอง องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง มอบหมายให้มหาวิทยาลัยบูรพา เป็นผู้ศึกษาและจัดทำรายงาน นายประสานพฤกษาชาติ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง เป็นประธานกล่าวเปิดงาน อาจารย์หทัยรัตน์บัณฑิตยารักษ์ เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีนายไพรัตน์อรุณเวชเศรษฐ์นายกเทศมนตรีตำบลบ้านเพ และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องภาคประชาชน ร่วมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ 1 โดยการออกแบบรายละเอียดศูนย์ศึกษาธรรมชาติสวนพฤกษศาสตร์บ้านเพ และการวิเคราะห์ผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมในเบื้องต้น องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองได้ดำเนินการจ้างศึกษาและสำรวจพื้นที่จัดตั้งศูนย์ศึกษาธรรมชาติสวนพฤกษศาสตร์บ้านเพตำบลแกลงอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองซึ่งสามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติของประชาชนนักท่องเที่ยวและแหล่งท่องเที่ยวเรียนรู้ทางธรรมชาติของเด็กและเยาวชนรวมทั้งส่งเสริมให้เป็นเส้นทางเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวเป็นสถานที่พักผ่อนออกกำลังกายของผู้ที่มาใช้บริการของศูนย์ฟื้นฟูผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองต่อไป ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนายวิทยาวิมลทรงว่าตนเองทราบจากเจ้าอาวาสวัดเขาถ้ำประทุนหมู่ที่ 12 ตำบลทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีได้ไปซื้อต้นไม้สะเดามาจำนวน4ต้นในราคา 50,000 บาทมา2ต้นและเหลืออีก2ต้นได้ถวายให้วัดจากอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นต้นสะเดาที่แปลกกับเขาคือมีปมตามต้นเป็นจำนวนมากทางพระอธิการบุญยืนจึงได้ตั้งชื่อท้าวแสนปมพร้อมกับนำธูปมาจุดบอกและได้นำเลขทะเบียนรถบรรทุกมาซื้อหวย 185 โดยจะเน้น2ตัว 85 ในงวดนี้ส่วนที่พลาดไม่ได้ชาวบ้านเดินขึ้นไปที่ชั้น2เพื่อหมุนกระบองเลขเสี่ยงดวงแกะสลักด้วยไม้ตะเคียน2ตนได้ยืนถือกระบองโดยองค์ซ้ายมือซ้ายได้กำโทรศัพท์ iPhone ถือไว้ส่วนองค์ขวาได้ถือ iPad และแท็บเล็ตเพื่อขอเลขให้กับชาวบ้านได้นำไปเสี่ยงโชคกันซึ่งเลขที่ได้เป็นเลข 52 747 317 นำไปเสี่ยงดวงในครั้งนี้ต่อไป
ครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online หยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันเลยนะครับผ่านทาง 4 ช่องทางหลักช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ 2 ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ 3 ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online และช่องทางที่ 4 นะครับทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ